ครับผมสมเกียรตินะครับ อันนี้จะเป็นพี่สุภาสินีนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานนะครับ เราสองคนก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่บ้านลำเสียงธรรมเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้ก็
ยี่ห้อนี้ไม่เขียนเป็นยี่ห้อนะ
มีความยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้าวัด
ตัวนี้ เดี๋ยวถ้าถึงนั้นก็จะใช้ตัวนี้
ทำบุญนะครับใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรนะครับ
ห้าพันบาท
ก็เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะรอฟัง
อันนี้ก็คงจะแจกมา
ฟัง ฟังธรรมะจากพระอาจารย์สิริ
เบานิ่ม
นะครับ หลวงตาสิรินะครับ
เบานิ่มนะ
ก็ปกติแล้วผมเนี่ยยังปฏิบัติงานออฟฟิศอยู่นะครับ
เดี๋ยว ได้เลย เดี๋ยว
ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าวัดในของกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยมีโอกาสเข้าปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวด้วย
ก็จะไป ได้หกพัน คือ เขาเรียกเป็นเป็นยอดนิยม เป็น ยอดนิยม
นะครับ ก็ สาเหตุที่ชอบเข้าวัดนะครับ แล้วก็
ซึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นของแท้เขาบอก
ชอบใส่บาตรพระหรือว่าฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราทำงานเนี่ยวันหนึ่งเราจะเจอเรื่องค่อนข้างหลากหลายความรับผิดชอบนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็สามารถนำไปปรับใช้ชีวิตประจำวันได้ทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นนะครับ
มีอยู่คู่เดียวก็ซื้อเอาไปได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
มีจิตใจที่
เดี๋ยวมีคนสนใจเราก็สั่งมาครั้งละกล่องสองกล่อง
เย็นลง นะครับ สามารถนำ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 ธรรมเนี่ย
ก็ไม่กล้าสั่งเยอะ
ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆนะครับ
ราคา
เด็กรุ่นใหม่นะครับให้
ได้รองเท้าเดินไป
เข้ามาฟังลองฟังเทศน์ฟังธรรมดูนะครับ
บอกคูณหารลงไปด้วย
แรกๆอาจจะรู้สึกอา
ไม่รู้เป็นไรเปิดมาก็ไม่ได้ฟัง
อาจจะไม่ชอบแต่ถ้าเข้าบ่อยๆแล้วผมเชื่อว่าอาจจะชอบเหมือนเหมือนที่ผมชอบอยู่ณปัจจุบันก็ได้
พูดก็ไม่ได้ฟัง
ก็เรียนเชิญทุกท่านครับ
ไม่มีทำแก้
ครับขอบคุณครับ